สวัสดีครับผมวันนี้วีระ ด้วงใสครับมาทำหน้าที่รายงานข่าวตรงนี้กับเงินดิจิตอลวอลเล็ตหนึ่งหมื่นบาทครับ วันนี้อยากกับติดตาครับหลายๆคนอาจจะจับจองช่องทีวี YouTube หรือแฟนพันธุ์แท้ทาง Facebook ครับ นายกรัฐมนตรีวันนี้จะแถลงข่าวใหญ่เกี่ยวกับเรื่องของเงินดิจิตอลหนึ่งหมื่นบาท ว่าจะใช้กันอย่างไรและจะได้เดือนไหนจะได้อย่างไรสินค้าประเภทไหนมั้งครับ ที่ว่าไม่สามารถใช้สินค้าในการรูดครั้งนี้ได้กาประมาณ รู้สึกจะสิบแปดประเภทครับ ชนิดที่ไม่สามารถ ใช้ซื้อสินค้าได้นะครับแต่ก็ยังไม่แน่นอนครับบางทีวัดสุดท้าย การเรียกร้องของประชาชนส่วนใหญ่บอกว่าอยากได้เงินสดอาจจะพลิกแพลงได้หรือไม่ครับนาทีสุดท้ายนะครับบอกว่าเมื่อก่อนบอกว่าโทรศัพท์มือถือ เป็นปัจจัย ห้า ที่หลายๆคนอาจจะมีกันทุกคนครับบอกว่าสามารถซื้อได้แต่ณวันนี้ก็ไม่สามารถซื้อได้แล้วนะครับแต่ว่าอนาคต การสามารถเปลี่ยนแปลงได้ไหมกับเมืองไทยผมบอกแล้วว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้แน่นอนครับโดยเฉพาะเงินดิจิตัลหนึ่งหมื่นบาท อ่าก็วันนี้ก็ อย่าลืมอัปเดตไม่ล่าสุดกัน วันต่อวันครับก่อนจะถึง การลงทะเบียนนั่นก็คือหนึ่งสิงหาครับ ส่วนการลงทะเบียนนี้แอปจะล่มหรือไม่ล่มหรือว่าใครได้วางแผนไว้แล้วโหลดแอปมาแล้วกับปลอมยืนยันหรือไม่ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้ครับมาอัปเดตกันที่นี่ตลอดกับกับเฟซวีระ ด้วงใสอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ อยากรู้สาระดีๆเกี่ยวกับ ดิจิตอลวอลเล็ต